นี่สิมาใส่เบ็ด ลองใส่เบิ่ง เบ็ดยี่สิบกว่าหลัง ใส่เหยื่อไว้มื้อเช้ามายาม ถ้าติดตามกันครับว่าสิหมานบ่ ไส่เบ็ดยี่สิบกว่าหลัง เกือบสามสิบไปละ ไส่เบ็ดแล้ว เลยมานั่ง รอนค่ำหา ปลามันกินเบ็ด เลยมานั่งเล่น มื้อเช้าแต้มกันเลยครับว่าสิหมานบ่อย่าลืมกด รังสรรค์แชแนลนะครับ ในช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กดตามมาแหน่ เพราะเป็นกำลังใจให้นะครับ ไปยามไปเช้าเบิ่งกันว่าสิหมานบ่ ใส่ไว้แต่วานนี่ ตามกันเลยว่าสิหมานบ่หมานอยู่บ่นี่หมาน ตัวหนึ่งปลาตะกาย ปลากดสองสามตัว ใส่แต่วัน เพื่อยามเช้า เหยื่อ ปลาเข็งไป เดือดปลาดุกน้อย ดุกน้อยตัวเท่าก้อยแหละ ปลาตอง กราย กาย ยังสดๆอยู่เลย แล้วก็ปลากด ปลากดก็มีแต่ บักบิ๊กๆเลยปลากด มีแต่รุ่นนี้ ปลากด รุ่นใหญ่ หมานอยู่มื้อนี้ คลิปนี้ไว้นะครับ คลิปหน้าถ่ายกันใหม่ดอก อย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลนะครับ ในช่องยูทูบให้แน่ พอเป็นกำลังใจให้ครับ หมานอยู่ดอกมื้อนี้